วันนี้เรามารอรับหนุ่มในค่ายทหาร นู่น หนุ่มเราก็มาแล้ว ไปดูกัน หนุ่มเราคือใคร <laughs> นู่น หนุ่มของเราก็นั่งเรือมาแล้ว นั่งเรือเล็กมาแล้วนู่น มีเรือเล็กมาส่งหนุ่มเรา โอ้ย ผู้บ่าวเต็มเรืออาญาเลย สิเลือกเอาหนุ่มใดเนาะ นี่เนาะ สมาผู้บ่าวหลายแท้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้น บ่าวเฮาเต็มเรืออาญาเลย ป๊าด สิเลือกถืกบ่ล่ะนี่ สิมาผู้บ่าวหลายแท้ เบิ่ง โอ้ ผู้บ่าวก็ได้เข้าฝั่งมาแล้ว ไป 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 พี่น้อง สิพาไปเลือกผู้บ่าว โอ้ย ผู้บ่าวไปแล้วพี่น้อง ผู้บ่าวไปแล้ว ผู้บ่าวไปแล้ว Already ก็ขึ้นมาแล้วนะ มารับหนุ่มโจ มารับ <laughs> มาถึงให้ มารับหนุ่มโจบนฟ้า